โทรไม่อั้น Wi-Fi ไม่อั้น และก็ใช้อินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้น ไม่ลดสปีดนะครับ วันนี้เอาสูตรลับมาฝากกันนะครับ คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้น และอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวให้ทุกๆคนได้เห็นกันนะครับ อีกหนึ่งวิธีสำหรับการสมัครอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้น ไม่จำกัด ไม่ลดสปีดนะครับ แถมมีโทร และก็ได้ Wi-Fi ไม่อั้นนะครับ และก็ที่สำคัญเลยนะครับ ต้องสมัครด้วยซิมนี้เท่านั้นนะครับ นั่นก็คือออนไลน์ champion sim ซิมอื่นไม่ได้นะจ๊ะ แต่โปรตัวนี้นะครับไม่ได้ต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบเหมือนโปรปกติทั่วๆไปใช่ไหมปกติทั่วๆไปสมัยใหม่อ่ะมันจะต่ออายุ 6 รอบใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้จะอยู่ได้เดือนต่อเดือนเท่านั้น จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากค่ายทรูนั่นเองนะครับ แต่ว่าใครที่เปลี่ยนแล้วนะครับ ก็อย่าทำการเปลี่ยนโปรโมชั่นไปเป็นตัวอื่นนะครับ ให้ใช้ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่ามันจะสมัครได้นะครับ ก็เก็บรหัสไว้ดีๆ แล้วก็สมัครไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่ามันจะสมัครไม่ได้แล้วนะ ไม่ว่าทุกๆคนนะครับจะใช้ซิมอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Super Fun ซิม 2ID ซิม Social นะครับ หรือว่าซิมยกกวนอะไรก็สุดแล้วแต่เลยนะครับ ก็ต้องให้เปลี่ยนมาเป็นออนไลน์ champion sim นะครับทุกคน เปลี่ยนมาเป็นออนไลน์ champion sim เปลี่ยนยังไง เปลี่ยนอย่างนี้ครับ 9305 นี่ครับ 9305 ไม่มีดอกจันนะทุกคน ดอกจันไม่มีนะ ไม่มีสี่เหลี่ยมด้วยนะ ดอกจันสี่เหลี่ยมไม่มีนะครับ 9305 กดไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปิดลำโพงให้ฟัง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ 9305 ศูนย์รวมโปรโมชั่นของ True Move H แบบเติมเงิน ต้องการเปลี่ยนโปรโมชั่น กด 1 ค่ะ
ผมก็จะทำการกด1ครับ
เลือกโปรโมชั่นในแบบของคุณได้เลยค่ะ โปรซูเปอร์ฟันวัน
เขาก็จะบอกรายละเอียดนะครับว่ามันมีโปรอะไรบ้าง 9305 เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแพ็กเกจโปรโมชั่นหลักของในซิมนั่นเองนะครับ
ความบันเทิงสำหรับวัยกด1
นี่ แล้วก็ให้ทุกคนกด 9 ได้เลยนะครับถ้าขี้เกียจฟังนะ
โปรโซเชียลไม่อั้นทางช่อง โทรทุกเครือข่าย
กด 9 ไปเลยนะครับ
ถึง5
9 นะ
คิดโปรโมชั่นออนไลน์แชมเปี้ยน
เนี่ยก็จะเป็นออนไลน์ champion ซิมครับ
ซิมเน็ตไม่รั่ว ไม่กลัวเงินหาย ใช้ Facebook Line Viber ฟรี และดูทีวีผ่านแอป HTV ฟรี 4 กิกะไบต์ 30 วัน เมื่อเติมเงินสะสมครบ 50 บาทภายในเดือน พร้อมรับฟรีเน็ต 300 เมกะไบต์ ออนไลน์ champion sim ให้คุณออนไลน์ได้ทุกเวลากับแพ็กเกจเสริมเน็ต เริ่มต้นแค่ชั่วโมงละ 3 บาท หรือจะเลือกเล่น Facebook กับแพ็กเกจเสริม Facebook ราคาประหยัดแค่ 1 บาทต่อชั่วโมงค่าบริการเปลี่ยนโปรโมชั่น 30 บาทค่ะ การเปลี่ยนมาใช้โปรโมชั่นนี้จะมีค่าธรรมเนียม 0 บาท ต้องการเปลี่ยนโปรโมชั่น กด
กด 1 ได้เลยครับ
1 ต้องการรู้โปรโมชั่นอื่น เราทำการเปลี่ยนโปรโมชั่นให้คุณเรียบร้อยแล้วค่ะ โปรโมชั่นของคุณคือออนไลน์แชมเปี้ยนซิ
ออนไลน์แชมเปี้ยนซิม <laughs> เรียบร้อยครับ คราวนี้ผมก็เปลี่ยนจาก แพ็กเกจที่ผมใช้ประจำอยู่นะครับ ก็ กลายมาเป็นออนไลน์แชมเปี้ยนซิมแล้วนะครับทุกคน ข้อดีของ โปรหลัก โปรโมชั่นหลักตัวนี้นะครับ มันก็คือป้องกันเงินรั่วป้องกันเงินหายในซิมได้นะครับ ไม่ว่าเราจะเติมเงินไปเท่าไหร่ก็ตามนะครับ แล้วเราลืมปิดการเชื่อมต่อนะฮะทุกคน เราลืมปิดการเชื่อมต่อตรงนี้นะ ก็จะไม่ถูกดูดเงินนะครับ เรารีสัญญาณสักหน่อยนะครับ เพื่อให้ซิมมันกลับมาทำงานแบบ 100% นะครับ จะปิดเครื่องก็ได้นะครับ ปิดเครื่องแล้วเปิดเครื่องใหม่ หรือว่าจะเปิดโหมดเครื่องบินแบบผมก็ได้นะผมเปิดโหมดเครื่องบินครับ เพื่อให้สัญญาณเนี่ยมันกลับมา run เป็นโปรโมชั่นใหม่นะครับ โอเค ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 21 บาทนะครับ ก็ไม่เพียงพอสำหรับโปรนี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเติมเงินแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ทุกคนมีข้อความมาแล้วนะครับ นี่ผมได้ทำการเติมเงินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับปึ๊บนี่ผมให้ดู SMS กันหน่อยนะครับ โปรออนไลน์แชมเปี้ยนซิมเนี่ยก็จะมีของแถมด้วยนะทุกคนโปรโมชั่นหลักนะครับโปรโมชั่นหลักออนไลน์แชมเปี้ยนซิม ก็มาดูไล่ทีละอันเลยนะครับ ขอบคุณที่เติมเงินอย่าลืมใช้สิทธิ์ลุ้นนะครับแล้วขอบคุณที่เติมเงิน คุณเติมเงินครบ 50 บาทแล้ว คุณได้ Facebook Line Viber ฟรีนะ ดูทีวีผ่านแอป TrueID ฟรีด้วย4กิก30 วัน พร้อมอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงด้วยนะครับ 300 เมกะไบต์นะครับก็นิดเดียวนะครับจี๊ดเดียวดูวิดีโอ YouTube ประมาณ 2-3 คลิปก็หมดแล้วนะครับแล้วก็ เล่นเน็ตเมื่อไหร่ก็ออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลากับความเร็วแพ็กเกจ1เมก ใช้งานได้ 100 เมกะไบต์แรกนะจ๊ะต่อจากนั้นก็ใช้ต่อเนื่องได้ 128K อันนี้คือโปรพิเศษของเขานะครับ ก็คือโปรประจำซิมนั่นเอง ซิมอื่นๆไม่สามารถสมัครได้นะครับ เบอร์นี้นะ เฉพาะออนไลน์แชมเปี้ยนซิมเท่านั้นครับแต่นี่ครับก็คือผมเติมไป 200 บาทครับนี่200 บาท แล้วก็ นี่ครับเขาก็จะให้ของฟรีมา คุณได้เน็ต 300 เมกคุณได้ อุ้ยมีเน็ตฟรีแถมมาให้ด้วยนะครับทุกคนนี่ เน็ตฟรี10 กิก 24 ชั่วโมงใช้ได้วันหนึ่งนะครับก็ยังดีนะ แล้วก็คุณได้รับเฟซบุ๊กด้วยนะ เดี๋ยวผมเช็คยอดให้ดูแป๊บหนึ่งครับ ดอกจัน 1 2 3 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ก็อยากให้ดูกันจนจบนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ นี่ผมมีเงินอยู่ 221 บาทนะครับ ก็เพียงพอสำหรับการสมัครโปรนี้แน่นอนนะครับ ดอกจัน 900 ดอกจัน 8432 สี่เหลี่ยม จำไว้นะทุกคน ซิมอื่นๆไม่สามารถที่จะสมัครได้นะครับไม่สามารถที่จะสมัครได้นะไม่ว่าจะเป็นซิมซูเปอร์ฟันซิม ROV ซิมโซเชียลนะครับซิมยกกวน ซิมเซเว่นหรือว่าซิม อะไรก็สุดแล้วแต่นะครับไม่สามารถสมัครได้นะครับต้องเป็นออนไลน์ champion sim กับอีกซิมหนึ่งครับก็คือซิมพม่า พม่านะครับก็จะสมัครได้ แต่เอาชัวร์ๆก็ตามนี้เลยครับตามที่ผมทำนี่แหละออนไลน์ champion sim นะครับกดดอกจัน900ดอกจัน8432นะครับกดโทรออกได้เลยนะครับ ก็มาดูพร้อมๆกันนะว่า SMS จะมาในรูปแบบไหนนะครับนี่กรุณารอ SMS นะครับผมก็จะรอ SMS ครับ รอ SMS ครับ มาแล้วนะครับนี่เด้งมาแล้วนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับ มาดู SMS กันครับจึก อ๋อทุกคน แพ็กเกจที่ผมสมัครเมื่อกี้นะครับเขาให้ เน็ตอีก10กิกมาด้วยนะครับใช้ได้7วันทุกคนโอ้โหโคตรฟินอ่ะแล้วก็ มาดูตัวต่อมาครับ นี่ครับปึ๊บตัวต่อมาก็คือคุณได้เงินคืน93บาทนะครับ46นี่ และสิ่งที่ทุกคนสนใจก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับนี่มาดูกันครับ แพ็กเกจเน็ตเร็ว15เมกะบิตนะครับไม่อั้นนี่มักจำไว้นะครับไม่อั้น Wi-Fi ไม่อั้นโทรไม่อั้นทุกเครือข่ายโทรฟรีครั้งละ15นาทีจากนั้นคิดนาทีละ99สตางค์นะครับใช้งานได้ เฮ้ถึงวันที่4เดือน6 2023นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับการรีวิวการสมัครนะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะเห็นภาพรวมในการเปลี่ยนโปรโมชั่นนะครับแล้วก็ ใครที่ต้องการอินเทอร์เน็ตไม่อั้น ไม่จำกัดไม่ลดสปีดสักตัวนะครับตัวนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจแถมมีค่าโทรแต่น่าเสียดายก็คือว่ามันไม่ต่ออัตโนมัตินะครับพอมันหมดเดือนแล้วเราค่อยสมัครใหม่นะครับและที่สำคัญเลยอย่าเปลี่ยนโปรโมชั่นหลักไปเป็นตัวอื่นนะถ้าไปเปลี่ยนเป็นตัวอื่นปั๊บใช่ไหมไม่เอาแล้วออนไลน์ champion sim เปลี่ยนเป็นตัวอื่นปุ๊บกลับมาสมัครตรงนี้สมัครไม่ได้นะครับ ออนไลน์ champion sim ในปัจจุบันนี้ยังเปลี่ยนฟรีอยู่นะครับ <laughs> ยังไม่ได้เสียตังค์นะเมื่อก่อนเสียตังค์30 บาทจุดนี้เปลี่ยนฟรีนะครับทุกคนและนี่แหละครับก็คือการรีวิวของ กรเรืองแสงนะครับถ้าใครชอบใครเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับถ้าผมมีอะไรใหม่ๆมีโปรอะไรดีๆมีสูตรอะไรเด็ดๆผมก็จะมานำเสนอพูดคุยบอกเล่าเรื่องราวโปรเสริมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้จ้าบ๊ายบายกิ๊วกิ้ว